สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ มาวันนี้เราจะพามาดูสีเพื่อเปรียบเทียบกันนะครับสองสีระหว่างสี Pacific Blue และก็สีทองครับคือสีโกนะครับอันนี้คือ สิบสอง Pro Max นะครับ อันนี้ก็ สิบสอง Pro Max นะครับนี่ครับเรามีสองสี นี่สี Pacific Blue ก็จะออกสีน้ำทะเลนะครับแล้วก็สีทองครับก็จะออกแบบทองทองขาวๆนะครับสีทองอาจจะออกขาวๆนิดๆแต่ว่า ตัวจริงนี่สวยครับ อันนี้ก็สวยครับสวยทุกสีเลย มา เรามาดูกันใกล้ๆนะครับ ลักษณะโดยรวมก็ แบบนี้ครับสีออก น้ำเงินฟ้าฟ้า ประมาณนะครับแล้วก็ ปิดก่อนครับเป็นแมว นี่ ด้านข้างจะออกสี เงินเหลื่อมๆนะครับสีสีแบบน้ำเงินเหลื่อมๆแบบนี้ครับ เห็นไหมครับ ออกแบบนี้นะสวยครับสวย วางไว้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูสีทอง ก็ลักษณะโดยรวมเป็นแบบนี้ครับ นี่ ออกทองทองขาวๆครับด้านหลังส่วนโลโก้จะมองไม่ค่อยชัด ถ้าเป็นสี Pacific Blue โลโก้จะชัดกว่า มาดูสีทองแบบสวยงาม หน้าจอก็นี่ครับ เป็นไงครับออกสีทองเลยนะสวยงามมากแบบดีเลยอ่ะนี่อลาม เป็นสีที่ขายดีเลยนะ น่าจะขายดีกว่าสี Pacific Blue ด้วย โอเค นะครับ ก็โดยรวมประมาณนี้ครับ มือจับมันก็เลยไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่ เมื่อกี้เช็ดแล้ว ดีเลย นี่ เปรียบเทียบกันช็อตต่อช็อตแบบนี้เลย ต้องตัดสินใจกันแล้วนะครับว่าสีไหนที่ตัวเองชอบ สีขาวก็สวยนะ ไปเห็นมาแล้วก็ด้านขอบจะเป็นเงินเงินเลยเป็นสีเงินเลยเหมือนกระจก นี่ครับ เทียบลักษณะสี แบบนี้ เดี๋ยวเราจะมาเปรียบเทียบอีกตัวหนึ่งก็คือ iPhone สิบเอ็ด Pro Max นะครับสี Midnight Green ที่ปีที่แล้วออกมาเป็นสีที่ฮือฮามาก นี่ครับอันนี้เป็นตัวรูปในกล่องนะแต่ว่าเดี๋ยวผมมีตัวจริง ตัวจริงอยู่นี่ครับฟึบ สี Midnight Green ของ iPhone สิบเอ็ด Pro Max ก็จะเป็นแบบออกเขียวๆนิดนึงครับ แต่ถ้าดูไกลๆบางทีก็ดูเป็นสีดำ แบบนี้ครับ ส่วนขอบก็เป็นอย่างนี้เลย ออกดำๆเงินเงิน นี่ สีทอง สี Pacific Blue แล้วก็ iPhone สิบเอ็ด Pro Max สี Midnight Green นะครับ ช่วงนี้ iPhone 12 กำลังเข้า ตัดสินใจเลือกสีตามที่ชอบเลยนะครับผม แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาดูมารีวิวให้ว่า iPhone 12 Pro Max มันดียังไง